อิสระในความคิดกูมีอิสระที่กูจะเป็นอะไรก็ได้กูมีอิสระที่กูจะทำอะไรก็ได้ ความจริงเจ็ดประการที่เกี่ยวกับตัวคุณค่ะ จงยอมรับความจริงเจ็ดประการที่เกี่ยวกับตัวคุณให้ได้ณเดี๋ยวนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ คุณเป็นคนดีและยอดเยี่ยมอย่างแท้จริงค่ะคุณมีคุณค่าเกินกว่าที่เครื่องมือใดๆจะมาวัดเป็นตัวเลขได้ ไม่มีใครที่จะดีหรือเปี่ยมพรสวรรค์ไปมากกว่าคุณค่ะลองคิดดูนะคะอันนี้ข้อที่หนึ่งลองคิดดูนะคะตั้งแต่เราเกิดมา เราเกิดมา คุณเกิดมาเป็นคนที่ดีและยอดเยี่ยมอยู่แล้ว นึกออกปะแม่งไม่มีใครเกิดมาแล้วแบบว่าตาหน้าว่าอีนี่แม่งเหี้ยอีนี่แม่งเลวโอเคไหมไม่มีใครหมอไปเอาเกิดมาโอ๊ยเด็กคนนี้เลวเด็กคนนี้เป็นคนไม่ดีเด็กคนนี้ จะกลายเป็นไม่มีค่ะ ทุกคนเกิดจุติมาเป็นคนที่ดีและยอดเยี่ยมอยู่แล้วและมีคุณค่า ข้อสอง คุณมีความสำคัญในหลายๆด้านอันดับแรกเลยคือ คุณเป็นคนสำคัญต่อตัวคุณเองเพราะโลกของคุณหมุนรอบตัวคุณเพียงคนเดียวนั่นหมายความว่าโลกของเขามีเขาคือเขาเขาเขามีกูและมึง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 เนี่ยอยู่คนเดียวค่ะโลกของเขาหมุนรอบตัวเขานั่นหมายความว่าเราเป็นคนสำคัญที่สุดของตัวเราเองค่ะ ไม่มีอะไรสำคัญไปต่อตัวคุณ นอกเสียจากคุณ ไปให้ความหมายหรือไปให้ความสำคัญสิ่งอื่นมากกว่าตัวคุณอันนี้คุณต้องยอมรับให้ได้นะคะว่าคุณคือคนสำคัญที่สุดของชีวิตคุณ คุณยังมีความสำคัญต่อ พ่อแม่ของคุณค่ะสำคัญของพ่อแม่คุณค่ะ วินาทีที่คุณออกมาลืมตาดูโลกถือเป็นช่วงสำคัญในชีวิตของพวกท่าน เมื่อคุณเติบโตขึ้นเกือบทุกสิ่งที่คุณทำล้วนมีความหมายกับพวกท่านเช่นกัน คุณมีความสำคัญต่อครอบครัวของคุณ คุณมีความสำคัญต่อคู่ครองของคุณ คุณมีความสำคัญต่อลูกของคุณ คุณมีความสำคัญกับกลุ่มคนที่คุณคบหาสมาคมด้วย สิ่งที่คุณพูดหรือทำส่งผลต่อพวกเขาอย่างมหาศาล คุณมีความสำคัญต่อบริษัทของคุณค่ะ คุณ มีความสำคัญต่อลูกค้าของคุณ มีความสำคัญต่อเพื่อนร่วมงานของคุณ และคุณมีความสำคัญต่อชุมชนที่คุณอาศัยอยู่ สิ่งที่คุณทำหรือไม่ได้ทำอาจส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อชีวิตและหน้าที่การงานของคนอื่น ข้อสามค่ะ คุณมีศักยภาพไร้ขีดจำกัดในการสร้างชีวิตและโลกของคุณอย่างที่ใจคุณปรารถนา คุณไม่สามารถใช้ศักยภาพที่มีอยู่ได้หมดแม้ว่าจะเกิดมาอีกกี่ร้อยชาติก็ตาม หมายความว่าศักยภาพคุณแม่งโคตรเยอะ เยอะมากเยอะคุณจะใช้เท่าไหร่มันก็ใช้ไม่หมดเว้ยเพราะศักยภาพมันไร้ขีดจำกัด ศักยภาพคือมันไม่มีที่สิ้นสุดอะยิ่งคุณแบบเติบโตขึ้นเรื่อยๆศักยภาพของคุณแม่งก็แบบเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆพัฒนาขึ้นเรื่อยๆความเชื่อว่าตัวเองมีศักยภาพไร้ขีดจำกัดถือเป็นกุญแจดอกสำคัญไปสู่การเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณสามารถเป็นได้ค่ะทุกคนแม่งเป็นได้ในสิ่งที่คุณอยากจะเป็นเว้ยอยู่ที่ว่า คุณยอมรับไอ้สามข้อที่ผ่านมาคุณยอมรับไอ้สองข้อที่ผ่านมาได้หรือยัง และยอมรับว่าตัวเองมีศักยภาพได้มากพอหรือยังข้อสี่ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เกิดกับชีวิตคุณ มันคือความเชื่อ ที่คุณสร้างมันขึ้นมา ความเชื่อที่โดนสร้างขึ้นมาไม่ว่าคุณจะสร้างขึ้นเองหรือว่าคนรอบข้างหรือคนที่เลี้ยงดูคุณหรือสังคมหรือสิ่งแวดล้อมและคุณก็ไปเชื่อตามเขาซึ่งความเชื่อเหล่านั้น มันไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของความจริงเลยดังนั้นวันนี้ชีวิตคุณจะเป็นแบบไหนขึ้นอยู่กับความเชื่อของคุณคุณเชื่อไหมว่าคุณจะรวยคุณเชื่อไหมว่าคุณจะมีเงินเก็บเป็นล้านเป็นสิบล้านเป็นร้อยล้านคุณเชื่อไหมว่าคุณจะมีบ้านหลังโตคุณเชื่อไหมว่าคุณจะสามารถทำให้ลูกของคุณเรียน ต่างประเทศได้ คุณเชื่อไหม ว่าคุณจะมีที่ดินเป็นร้อยไร่ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นจากความเชื่อเปลี่ยนซะเปลี่ยนความเชื่อเป็นในแง่บวกซะนะคะ ข้อที่ห้าค่ะคุณมีอิสระที่จะเลือกเสมอว่าความคิดของคุณควรมีเนื้อหาอย่างไรเฮ้ยมีอ่ะคือแบบมีมีความเชื่อมาตลอดแล้วมีแม่งโคตรมีอิสระในความคิดโคตรมีอิสระที่กูแม่งอยากจะทำอะไรและกูก็มีความเชื่อว่าทุกคนแม่งคือแบบหมายความว่าคือมีเชื่อว่าแบบ คือขอบคุณตายายขอบคุณพ่อแม่ขอบคุณครอบครัวที่แบบให้อิสระในคือให้อิสระกับมีอ่ะแล้วมีเชื่อว่าคือแบบกูมีอิสระในความคิดกูมีอิสระที่กูจะเป็นอะไรก็ได้กูมีอิสระที่กูจะทำอะไรก็ได้ และมันไม่ใช่มีคนเดียวเว้ย ที่แบบคิดว่าเป็นอิสระ แต่ทุกคนแม่งเป็นอิสระได้ อิสระจากความเชื่อ แต่สิ่งที่มันผูกติดมัดคุณไว้คือคุณแบบ กูทำไม่ได้หรอกพ่อแม่กูไม่ให้ทำ กูแต่งตัวแบบนี้ไม่ได้หรอกผัวกูไม่ชอบอ้าวไอ้เหี้ย มันตัวใครอ่ะ เออตัวใครอ่ะตัวมึงหรือตัวผัวมึงผัวเป็นใคร เจ้าชีวิตเหรอเรื่องอะไร ใช่ป่ะ ดังนั้นมันขึ้นอยู่ว่าคุณต้องการอิสระอย่างแท้จริงหรือเปล่า หรือว่ายังกลัวอะไร นี่นะคะ คุณ เลือก ที่จะมีอิสระในความคิดและคุณสามารถเลือก ที่จะคิดบวกหรือคิดลบต่อตัวเองได้ทั้งนั้น และคุณ คิดว่า คุณจะเลือกแบบไหน เลือกเอาค่ะ ชีวิตชีวิตของมึงเลือกเอา ข้อที่หกค่ะ คุณถูกส่งมาบนโลกใบนี้พร้อมโชคชะตาอันยิ่งใหญ่ คุณถูกกำหนดมาให้ทำสิ่งที่แสนวิเศษให้กับชีวิตของตัวเอง คุณมีพรสวรรค์ความสามารถแนวคิดสติปัญญา และประสบการณ์ที่ล้อมรวมกันในแบบที่ไม่เหมือนใคร คุณแตกต่างจากใครก็ตามที่เคยมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ คุณถูกออกแบบมาให้ประสบความสำเร็จและถูกสร้างมาให้พบกับความยิ่งใหญ่ ไม่แตกต่างได้ยังไง หน้ากูก็เป็นแบบนี้ เสียงกูก็เป็นแบบนี้ ความคิดกูก็เป็นแบบนี้ คุณคือสิ่งมหัศจรรย์ของโลกใบนี้เว้ย คุณคือสิ่งมหัศจรรย์สิ่งเดียวบนโลกใบนี้เว้ย เออ ถ้าคุณยอมรับไม่ได้ว่าคุณโคตรคือคุณเป็นผู้ที่มีพรสวรรค์มีมีสติปัญญาที่ไม่มีใครเหนือที่ไม่มีใครเหมือนคุณ คุณต้องยอมรับให้ได้ว่าความคิดแนวคิดพรสวรรค์ของคุณเนี่ยไม่มีใครเหมือนคุณบนโลกใบนี้แน่นอน เมื่อคุณยอมรับได้นะเว้ยกูบอกเลยว่าความขนาดขนาดความฝันของคุณหรือเป้าหมายของคุณแม่งจะโคตรยิ่งใหญ่นะคะเออมันจะโคตรยิ่งใหญ่มากนะคะความจริงข้อที่เจ็ดเกี่ยวกับตัวคุณก็คือไม่มีขีดจำกัดว่าคุณสามารถทำเป็นหรือมีอะไรได้บ้าง เว้นเสียแต่ว่าคุณจะยัดขีดจำกัดนั้นลงไปในตัวคุณเองค่ะ ไม่สำคัญว่าคุณจะมาจากที่ไหน สิ่งที่สำคัญจริงๆคือคุณจะไปที่ไหนต่างหาก จะเกิดมายากดีมีจนอย่างไร ไม่สำคัญค่ะ สำคัญว่าคุณจะไปที่ไหน สำคัญว่าคุณจะเป็นใครต่างหากค่ะ ไม่มีขีดจำกัดสำหรับคุณค่ะ ทุกคนแม่งไม่มีขีดจำกัดความสามารถไม่จำกัดค่ะ คุณมีความสามารถแบบไม่จำกัดค่ะ และคุณสามารถเป็นคนที่คุณอยากเป็นได้จริงๆ แต่มันจะเป็นได้หรือไม่ได้ ความเชื่อทั้งเจ็ดข้อนี้ คุณเชื่อ ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และล้านเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า